สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC พี่น้องทุกคนทุกคน วันนี้ป้ายุกับลุงจอนพากันมาเดินเล่นเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาพ้ออันฟาร์ม คือสิภูนะคะ ภูนะ ฟาร์มงัวค่ะเพื่อน เบิ่งงัวฝรั่งเบิ่งค่ะเพื่อน มีแต่โตอ้วน มีแต่โตใหญ่นี่ เขาเจ้าสิปล่อยไว้จังซี่ล่ะค่ะเพื่อน เขาเจ้าสิเอาสาย อัน สิมีสายสลิงเนาะค่ะเนาะ แล้วมันสิมีไฟไหม นี่เขาเจ้าสิมาล้อม แล้วเขาเจ้าก็สิปล่อยไว้ยังมื้อยังคืนนี่เลยค่ะ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ นี่เห็นไหม กินนอนอยู่นี่เลยเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าก็สิเอาน้ำมาให้เป็นเวลา เบิ่งหญ้าเขาเจ้า เบิ่งงัวมัน อัน หญ้า มีหญ้ากินอันเต็มที่เนาะค่ะ มีแต่โตอ้วนเบิ่งนี่ อ้า โต ค่ะ งัวฝรั่ง งัวสีขาว ป้ายุก็เพิ่งเคยเห็นเนาะค่ะเนาะ สีขาวไหมค่ะ ไปชมกันต่อค่ะ โอ้ มีแต่ตัวอ้วนค่ะเพื่อนเบิ่ง งัวฝรั่งมันสีขาว โอ้ สีขาวเนาะค่ะเนาะ เพิ่งเคยเห็นเบิ่งเนี่ย เบิ่ง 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 ตัวใหญ่ใหญ่อ้วนๆ โอ้ เป็นแต่เนื้อหลายเถอะวะ เนาะ เนื้อเขาคือสิหลายนะ <laughs> ค่ะ นี่ ฟาร์มงัวเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าสิเลี้ยงไว้นี่ตลอดเลยนะนี่ ค่ะ ยามเช้ายามแลง Ja, hab ich, ja. Oh, ich hab Angst. Die Mutter böse, weißt du? Denkst du? ค่ะ เบิ่งลูกน้อยๆ ก็ยังมีค่ะเพื่อน <laughs> โอ้ ตัวอ้วนอ้วนเบิ่งค่ะเพื่อนเบิ่ง ลูกเขาน้อยๆ อยู่เนาะค่ะเนาะ โอ้ ตาฮักเนาะ เบิ่งแน่ ตาฮักเลย <laughs> โอ้ ยืนท้องร้องมาแรงอยู่ เบิ่งแน่ ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้ว นี่ ตัวนี้ตัวผู้ค่ะ นี่ นี่ ตัวผู้เบิ่งแน่ นี่ตัวผู้เนาะค่ะเนาะ ส่วนมากก็สิมีแต่ตัวแม่นี่ในนี่นะคะเนาะ ตัวผู้มีตัวเดียวเบิ่งแน่นี่ ค่ะ นี่ก็ตัวแม่ค่ะ ตัวแม่หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวแม่ห้าตัว ตัวผู้ตัวเดียวค่ะเพื่อน คอกนี่ค่ะเพื่อน <laughs> ตัวผู้ตัวเดียวทำงานอย่างหนักเลย <laughs> ตัวเมียห้าตัว <laughs> โอ้ย ตัวผู้ตัวเดียว โอ้ย ทำงานอย่างหนักเลยเนี่ย โอ้ย โอ้ย ตาฮัก ตาฮักค่ะ นี่แหละงัวฝรั่งค่ะเพื่อน งัวเยอรมันฝรั่งเนาะค่ะเนาะ ป้ายุเดินผ่านก็เลยรีวิวให้เพื่อนๆชมเนาะค่ะเนาะ
Champignons.
Wo?
Alles voll.
ลุงจอดเห็นเห็ดค่ะเพื่อนๆ เห็นเห็ดอันแชมปิญองพะนะ Wo Schatz, zeig mal. Geh. Ja, geh hin. Hier, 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 seh hin. แชมปิญองป่าเนาะค่ะเนาะ
Wiesenchampignon.
Wiesenchampignon มา เห็ดแชมปิญองค่ะ
Ja, auch noch so.
มึง แชมปิญองอันป่าเนาะค่ะเนาะ นี่ เปิด ดอกบักใหญ่เลยค่ะเพื่อน ดอกใหญ่เลย นี่ค่ะ โอ้ย สะออน สะออนนะนี่ เสียดายมันบาน บานหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ มึง ค่ะ เพียแม่นหมดนี่ค่ะเพื่อน เบิ่งเนี่ย แชมปิญองป่า ค่ะ เบิ่งดอกนี่ดอกบักใหญ่เลยค่ะนี่ ค่ะ ดอกบักใหญ่ แต่มันบานแล้วป้ายุบ่เอาดอกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันกินบ่ได้นะ ดอกนี่ก็ยังดอกน้อยๆ อันนี้อยู่นี่ค่ะ ค่ะ ดอกนี่ โอ้ แต่ขามันยังแข็งอยู่เด้ค่ะ เอาไปหมกซุปหมกอันไปป่นเนาะ เบิ่งเนี่ย เบิ่งจนว่าดินเพิงไหมคะเพื่อน เบิ่งเนี่ย แม่นหมดเด้หมู่นี่ แม่นหมด แชมปิญองป่าค่ะ นี่ค่ะแม่น โอ้ย มันสั่งมาเกิดนั่นน่ะนี่แหละ แม่นหมด แม่นหมดนี่ นี่ก็แม่นค่ะ ตาย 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 ป๊าด มาอยู่กับ นี่หมู่หนึ่งค่ะเพื่อน เบิ่งเนี่ย โอ้ย เสียดายเขาบานหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่แหม เก็บให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะ เสียดายเขาบานหมดแล้ว เบิ่งเห็นบ่ เสียดายบานหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ มาสา มาเจอสาโพดค่ะ มาเจอสาโพดนี่แหม พุ้นน่ะ ตอนเขาตุ่มๆอยู่คือสิตุปุติปิอยู่เนาะค่ะเนาะ โอ้ล่ะค่ะ เพื่อน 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 มา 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 มา
Mhm.
Na, das bei mir hier, ich mach diese ab.
เบิ่งเห็ดแชมปิญองค่ะเพื่อนเบิ่ง See to here.
Mhm.
เห็ดแชมปิญองค่ะเพื่อนเบิ่ง งูมีแต่ดอกงามๆกินได้ดิค่ะเพื่อนนี่ นี่เห็ดแชมปิญองนี่กินได้เนาะค่ะเนาะ ยังตุ่มๆอยู่เบิ่ง ค่ะ ดอกนี้บานแล้วค่ะ แชมปิญองป่าเนาะค่ะเนาะ โอ้ยปีน โอ้ยปีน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 
Ja, die sind schon auf, geht nicht.
ย่า ไปอยู่เสียวแต่ดอกตูมเนาะค่ะนี่เอาแต่ดอกตูมๆไหม โอ้ยเยอะเลยค่ะเพื่อน ชัมปิยอง อุ้ย ชัมปิยอง โอ้ยมันเกิดตามป่าหญ้าค่ะเพื่อนมึงเนี่ย ดอกนี่ เอ๊ะ โอ้โอ้โอ้ เฮียเนาะ สู้ อือฮึ เบิ่งค่ะเพื่อนเบิ่งเนี่ย หลายหลาย โอ้เดี๋ยว ดอกตูมๆ นี่ดอกนี่สวยๆงามๆดอก ยังไง หลายเลย แต่มันบานหลายหลายค่ะเพื่อนเพื่อน บานตั้งหลายเลยเห็ดช่ำปิยองไหม ค่ะไปอยู่กับลุงยอดพากันมาเดินน่ะเล่นกันเลยพอเนาะค่ะเนาะบางเนี่ยพอเห็ดช่ำปิยองป้าแล้วก็มาเดินเจอฟาร์มงัวนะคะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ปายุก็ขอจบไปแค่นี้เนาะค่ะเพื่อนถ้าชอบคลิปปายุฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ในเด้อค่ะเพื่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้ <laughs> Ja, jetzt fertig.